สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยู่กับแสงมณี PK แสนชัยนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจพี่หลองนะฮะ
ครับ
<laughs> ปาลาสับแทเวอร์เป็นนี้ดูเป็นไง
วันนี้
จะไหวไหม
ผมว่าไหวนะครับ
ไหวนะ
มันอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวครับแต่แกก็ซ้อมมาดีนะนะครับแต่แต่ที่เขาตัวใหญ่
เออ เออ อ่า
เละจากเป็นต่อมาเป็นรองแล้ว
เอามาดูเรื่องการชกของบอลบ้าง
ครับ
เอ่อตอนนี้มีชื่อชกมวยรอบร้อยสามสิบห้าปอนด์ของ
ราชดำเนิน
เวทีราชดำเนินเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้คือคงไม่ได้ชกมวยรอบแล้วนะครับ เพราะว่ามีติดรายการวันที่สองครับวันวันที่สองก็คือที่สงขลานะครับ และอีกอย่างร้อยสามห้าถามว่าผมผมผมบีบไหมมันมันบีบเกินนะครับ
อืม
ที่ผมจะทำ
แสดงว่าเวทที่เราโอเคที่สุดคือ
สามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปดได้ถ้าสามหกก็อาจจะบีบนิดนึง
ครับ ครับ
บวกสามเจ็ดได้อ่าประมาณนี้สามเจ็ดสามแปดดีกว่า
ครับ
ฉะนั้นเราจะลงไปต่อยที่วันเกิดของคุณสุพิษ
ใช่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะเจอกับใคร
ตอนนี้ยังไม่แน่นอนครับ คือตอนนี้ก็คือน้ำหนักก็คือร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดครับ
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นลานน้ำมูลหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เห็นเห็นขึ้นป้ายก็คือซุปเปอร์บอลนะครับ พอวันนั้นพี่โจบอลบอกว่าอาจจะได้ต่อยลานน้ำมูลนะครับ แล้วพอไปราชดำเนินวันนั้นอาจจะได้ต่อยยอดเหล็กเพชร
อ่า
ก็คือแต่ได้ต่อยวันที่สองแน่นอน
เอ่อแต่ยังไม่รู้ว่าต่อยกับใคร
ใช่ครับ
กับใครก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับขอให้ได้ชก
ในเวทนี้แหละนะเอ่อร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดได้อยู่เป็นไงฮะมาอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ ครับ
PK ผมรู้สึกว่าฟอร์มหลังเรา
ก็ <chuckles>
สามฟอร์มหลังเราชนะสองเสมอหนึ่ง
ครับมันมันก็คือมีมีมีตัวเล่นเยอะตัวเล่นตัวซ้อมเยอะนะครับ
มันเป็นไงฮะ
แล้วก็เรื่องการบำรุงลูกพี่คุมทุกวันครับ
อ่า
และอีกอย่างทุกวันนี้มันคือเรียนเรียนจบแล้ว
อ่า
ก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องเรียนแล้วก็เลยคือไม่ได้ไปก็คือทุ่มเทในการซ้อมมวยเต็มที่นะครับ
มีมีเวลาฟิตซ้อมเต็มที่เลย
ใช่ครับ
นะดังนั้นก็เป้าหมายของเราเออเอายังไงยอดมวย
ครับ เป้าหมายก็คือก็ชกทำฟอร์มไปเรื่อยครับ ก็คือยอดมวย ก็ก็ก็ยอดมวยก็วางไว้อยู่แล้ว
ก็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 อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ได้เพราะเราเคยเป็นยอดมวยมาตอนนั้นสมัยโหต้อง
ใช่ครับ ปีห้าห้าสิบปีแล้วครับ
มันสิบปีแล้วนะ
ครับ
มันนานมากขนาดนี้เลยนะ
ครับ
อ่าแล้วเรื่องการศึกษาเป็นไงเราก็จบแล้ว
จบปริญญาโทแล้วครับ
อ่าโอเคดีมากดีมากตอนนี้มีเงินเก็บกี่ล้านแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย
ก็มีครับ
เอาเอาชัวร์ๆมีอยู่นะอ่าแล้วแล้วเมียมียัง
มีอยู่ครับมี ไม่มีครับ
ยังไม่มีคู่รักแฟน
ครับ โสดครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวพ่อกันดูอยู่เดี๋ยวโดน
<laughs>
นะอ่ะฝาก เอฟ ซี แล้วหน่อย
ครับยังไงก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยติดตามแสงมณีด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นวันที่สองสิงหานะครับไฟหน้าก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากบอลนะครับสวัสดีครับ